สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรเฮาทุกคนนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการผสมกบครับ ผสมไว้เมื่อคืนมันสิไข่บ่ไข่ ไปเบิ่งกันครับเฮา อันนี้บ่อเตรียมเพาะลูกกบนะครับ เพาะฮวก อันนี้ครับ อันนี้เฮ็ดบ่อผสมโดยเฉพาะ แยกออกมาต่างหาก ไข่จะไข่ โอ้ ไข่อยู่ครับพี่น้อง ไข่อยู่ แต่ก็บ่หลายปานใด แต่ก็ถือว่าไข่อยู่ โอ้ ไข่หลายอยู่ครับ ไข่หลายอยู่ มันตายตัวหนึ่งแล้วบาด ตายตัวหนึ่งแล้ว กอดขาจังกังๆ อยู่พุ้นบาดนี้ โอ้ เมื่อคืนผมก็บ่ได้มาเบิ่งนะครับ กอดกันสาม กอดกันสี่ ก็ตายแล้วจังซี่ โอ้ ถือว่าไข่หลายครับ โอ้ ตายจ่อยกบตัวนี้ เอียกออกมา เสียละ โอ้ ไข่หลายอยู่เด้อครับ ไข่หลาย ตายจ่อย โอ้ย ตายจ่อย เสร็จ โอ้ย ตัวแม่จ่อยได้นี่ครับ ตาย ตัวแม่ยังมีหน่อย กัดกัน โอ้ ผมพี่น้อง ไข่มัน เดี๋ยวผมจัดการกันเด้อครับ